สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา
พวกเรา
Happy
Forest
Forest
วันนี้พวกเรา
วันนี้ยิงปลาครับ แม่น้ำ
ก่อนที่เราจะยิงนะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับมีปืนนะครับผมปืนดูปืนนะครับ ปืนของพวกเรานะครับ แล้วก็หน้ากาก
พี่จึกครับ
หน้ากากครับผม ไปครับ
พร้อมแล้วไปเลย
ผมบอกเลยว่าปลาเยอะมากนะครับ เห็นไหมครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ชิ้นปัดปัง
นี่ครับทุกคนโอ้ยโหดจัด เฮ้ย เอาเกือบ
ขายนิวกันอะไรอ่ะ อะไรตาย
เราเจอซากปลานะครับ
เราเจอซากปลา ปลาอะไรไม่รู้นะครับ
ดูออกไหม โอ้ ตอนนี้นะครับเราดันมาถึงฝายแล้วนะครับ เราเจอฝายนะครับคาดว่าข้างหน้าน่าจะมีน้ำลึกนะครับผม นี่เรามาจากข้างล่างนู่นนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนฝายนะครับแล้วว่าจะจะลงตรงนี้ครับเพราะตรงนู้นมีน้ำลึกนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปย่างปลากันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราหิวมากนะครับ ปลาก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
นี่กำลังทำความสะอาดหน้ากากนะครับ
ความสะอาดหน้ากากครับ
ไม่ให้มูขุ่นมัว ด้วยการ
น้ำใสมากครับทุกคน โอ้น้ำอุ่นมาก โอ้น่าเล่นจัด สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปของพวกเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พวกเราด้วยนะครับผม พวกเราสายปลาแบบนี้นะครับสาย ล่าอาหาร หาของป่า หาของกิน โอ้ทุกคนตรงนี้คือเป็นบึงเลยนะโอ้น้ำลึกโอ้น้ำลึกจัดๆเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรายังไม่เดินไปนะเพราะว่าจะทำให้น้ำขุ่นนะครับผม ตรงนี้เป็นเหมือนถ้ำเลยทุกคน ถ้ำใต้น้ำครับ ตอนนี้อันนั้นก็ลงมาแล้วครับ นู่น
ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ใส่เล็กนิดเดียว
โอ้ ดูครับ โชว์หนะครับโชว์กล้องนะครับ กดหลุดมากครับ
ตัวเล็กนิดเดียวครับเดี๋ยว เดี๋ยวเซตน่าจะจัดตัวใหญ่ให้ครับ
นั่นบอกว่าจะจัดตัวใหญ่ๆให้นะครับ รอดูเลยครับ โอ้ทุกคนผมไปไม่ได้แล้วลึกมากตอนนี้เท่าเอวแล้วนะครับ โอ้ถ้าผมไปอีกนี่ท่วมแน่นะครับเดี๋ยวผมอ้อมไปดีกว่า ลึกเกิน ตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ โอ้เมื่อกี้เล่นน้ำ เหนื่อยมากครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำอาหารกันครับ เมนูวันนี้ก็น่าจะเป็นปลาย่างครับผม เอาละครับทุกคน เรามาถึงเถียงนาแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ก่อไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำอาหารกัน ดูครับ มาครับ
เฮ้
โอ
Wow.
้
ปลาตะเพียนขึ้นมาครับ ได้ไม่เยอะหรอกได้อีกๆอ่อนๆนะ
ตอนนี้นะครับเราก่อไฟเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราย่าง นี่นะครับเป็นปลานะครับอันนี้เป็นเม็ดผักชีนะครับบอกเลยว่าหอมนะครับผม เดี๋ยวรอไฟมีถ่านสักแป๊บนึงครับ ว้าวทุกคนครับปลาเราสุกแล้วนะครับ
เจ็ด
จัดเลย
อืม อืม
อือหือ
กลางเลย
อือหือ
โอ้ตัวเลือกครับ
เต็มห้าดาวผมให้หกดาวครับ
ก็สำหรับ อี พี นี้นะที่เราไปหาปลาแล้วก็มาย่างกินกันเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ปลาชะโดนะครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ เนี่ยครับ
ขอเปิดไว้ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับตบมือครับรออะไร